สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็มีการเคลมเป็นระยะแล้วก็ยิ่งมีความขัดแย้งก็ยิ่งก่อให้เกิดความเกลียดชังจริงๆ เราเนี่ยไม่ได้อยากจะไปยุ่งอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของพัฒนาความเจริญของประเทศไทยเนี่ยดูดีกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาเรื่องกัมพูชา แต่ไม่ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางฝั่งกัมพูชา ชอบหาเรื่องไทยเหลือเกิน เพราะว่าเขาก็มองว่าประเทศเขาเจริญเช่นกัน ก็มีการเคลมต่างๆนานานะครับ ไปไปมาๆขัดแย้งกันเขม่นกันก็เอาเรื่องไม่ดีของแต่ละประเทศมาพูด ไม่ว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นนานแค่ไหนอย่างกรณีนี้ครับ ทางกัมพูชามารื้อฟื้นเรื่องของเพชรซาอุ ซึ่งจริงๆมันจบไปนานแล้วคือคดีเนี่ยมันก็มีการคลี่คลายไปในทางที่อย่างที่เราทราบ อาจจะมีบางคนสงสัยในปมบางอย่างบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วทางซาอุเนี่ยเขาไม่ติดใจแล้วนะครับ คือทางผู้ใช้ Facebook ชาวไทยเขาบอกว่าเนี่ยเคลียร์กันหมดแล้วนะในแต่ละเรื่องอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่ชัดเจน อย่างกรณีเรื่องของ Blue Diamond ไม่ทราบว่าตกลงมีจริงหรือไม่มีจริง เพราะว่าทางซาอุเนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเรื่องมันเก่าแล้ว แล้วทางซาอุเนี่ยก็อยากจะนะครับอยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์โดยที่จะมีการลงทุนในประเทศไทยด้วย ไม่ทราบว่ายังไงนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องด่างพร้อยของไทยแหละ ทางเขมรหรือกัมพูชาก็เลยเอามาเล่นสักนิดนึง แน่นอนครับว่าทางเพจ Facebook ของกัมพูชาที่ชื่อว่า Business Advisor <laughs> เขาก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่ารู้จริงมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าไม่น่าจะรู้เท่าคนไทยแหละ คนไทยที่ติดตามข่าวนี้น่าจะรู้ดีกว่าคนกัมพูชาที่ติดตามข่าวนี้ แล้วคนไทยเนี่ยยังรู้ข้อมูลไม่ทุกอย่างนะครับ มีแต่ตำรวจหรือว่าคนที่ติดตามจริง หรือคนที่ขโมยมาจริงคือนายเกรียงไกรเนี่ยเท่าเท่านั้นนะครับที่รู้ก็แหมเมื่อรู้ดีมีการโพสต์ว่าประเทศไทยอวดว่าซาอุดิอาระเบียลงทุนให้กับประเทศของพวกเขาขณะที่การขโมยอัญมณีของประเทศไทยยังไม่ได้รับการแก้ไข โอ้โห ต้องบอกว่าเขาจบกันไปนานแล้วมากๆครับ จนซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาอยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ แล้วก็มีการจัดมวยไทยไปแสดงที่ทางซาอุนะครับ เหมือนว่าให้เป็นศิลปะป้องกันตัวของกองทัพของเขา ไม่ทราบว่านายคนนี้เป็นเจ้าของเพจหรือเปล่านะครับ แต่ก็เอามาพูดเป็นตุเป็นตะบันน้ำเป็นตัวเลยทีเดียวก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็อยากจะมองว่ายังไงก็ได้ เขาก็ถือว่าเพจเขามีคนติดตามเยอะครับ ก็ใช้ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะมาพูดชักจูง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์พูดแบบไหนเนี่ยคนก็จะเชื่อตามนั้น ดังนั้นต้องมีข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วก็เป็นกลางมากๆ แล้วก็รับข้อมูลมาหลายๆทาง คนไทยก็เข้ามาพูดมาชี้แจงกันนะครับว่าเรื่องนี้เขาจัดการกันเรียบร้อยแล้วเพชรที่ขโมยไปก็ส่งคืน ที่เขาไปขายก็ส่งคืน คนทำผิดก็ติดคุกทั้งหมด ก็บางคนเนี่ยก็มีได้รับโทษ มีผ่อนผันบ้างอะไรบ้างนะครับ คดีเพชรซาอุเขาไม่ติดใจกันแล้ว เขาติดใจเรื่องที่ไปทำไป ทำอะไรทูตของเขาเพราะทูตเป็นเชื้อพระวงศ์ตามนี้ก็มีทูตคนหนึ่งโดนด้วยนะครับเขาไม่ติดใจเรื่องเพชรเขาตัดสัมพันธ์เรื่องทูตตอนนี้เขาลืมความบาดหมางแล้วเปิดสายการบินมาเที่ยวไทยมาลงทุนในไทยสั่งอาหารฮาลาลและอนุญาตคนไทยไปทำงานซาอุได้แล้วก่อนหน้านี้นะครับจากที่ทำงานกันเป็นแสนเหลือแค่หมื่นคนจากกรณีนี้โอ้โหความสัมพันธ์แย่เลยทีเดียวแล้วก็พูดง่ายๆเขาคุยกันหมดแล้วเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีคนส่งภาพให้ดูครับหนึ่งปีฟื้นความสัมพันธ์ฟื้นความสัมพันธ์ วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคม หกสิบห้า คณะนักธุรกิจนักธุรกิจไทย สามสิบแปด บริษัทรวมรวมถึงภาครัฐเนี่ยก็เดินทางเยือนซาอุ หก กรกฎาคมครับจัดงานไทยซาอุ Business Forum ครับแหมจากนั้นก็มีจัดประชุมไทยซาอุดิอาระเบีย Investment Forum ลงนาม เอ็ม โอ ยู สามยี่สิบเจ็ด ฉบับเยอะแยะนะครับโอ้โหนี่ มูลค่ารวม สามแสน ล้าน ก็ตั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับรวม สามสิบสอง ปีตอนนั้นมีแรงงานไทย หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็โดนปรับลดเหลือแค่ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้น ซาอุดิเขาก็สนใจเรื่องของการบริการด้านสุขภาพครับแหมโรงพยาบาลเราดีเขาคงมาแบบว่ามานอนโรงพยาบาลเราดีกว่ามีด้านการเกษตรพิจารณาเป็นสถานที่เก็บน้ำมันดิบในภูมิภาคแหมแบบนี้ก็ดีครับไทยก็มีลงทุนในซาอุเช่นกันมี พี ที ที แหม ก็ หลายๆทางครับผมตามนี้ ก็ไม่ทราบว่านายคนนี้อินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับผมคือข้อมูลเนี่ยมันบิดเบี้ยวแล้วก็บิดเบือนมากๆเลยทีเดียวแล้วแน่นอนคนติดตามเขาเยอะนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านก็คงจะเชื่อกันเยอะแหละ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ